วันนี้คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลกำหนดจัดประชุมวิชาการม.มหิดลรักสัตว์ครั้งที่ สิบเอ็ด ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และงานม.มหิดลคนรักสัตว์ครั้งที่ สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาแถลงจัดงานม.มหิดลคนรักสัตว์ครั้งที่ สิบเอ็ด หนึ่งทศวรรษ โรงพยาบาลสัตว์เพื่อส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบและถูกวิธีและตระหนักเรื่องโรคสัตว์สู่คน ภายในงานมีคนรักสัตว์นำสัตว์เลี้ยงอย่างงู นกสวยงาม ไก่สวยงาม และตัวเงินตัวทอง ดาราสัตว์ชื่อดังมาร่วมงานด้วย นอกจากนี้มีเวทีเสวนาเดินหน้าพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ที่กำลังจะบังคับใช้ในเร็วๆนี้ โดยกรมปศุสัตว์เตรียมออกกฎหมายลูกรองรับกฎหมายฉบับนี้แล้วค่ะ
ในกฎหมายเนี่ยก็จะทำงานร่วมกัน กับหน่วยงานภาคเอกชนนะครับ อย่างเช่น เอ็น จี โอ อะไรที่ของสมาคมอะไรต่างๆครับก็จะมีการวางแผนมีองค์ประกอบมีคณะทำงานที่จะออกแนวแนวทางแนวนโยบายร่วมกัน
เลี้ยงนะครับ ใครใครไม่ได้แต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่
ด้านนายชัยชาญเลาหะสิริปัญญาเลขาธิการสมาคมป้องกันการทารุณทารุณสัตว์แห่งประเทศไทยย้ำถึงคนที่เลี้ยงสัตว์ว่าหากมีการจัดการสวัสดิภาพการเลี้ยงดูสัตว์ไม่ดีหรือมีการทารุณกรรมสัตว์หากกฎหมายป้องกันการทารุณกรรมสัตว์บังคับใช้ระวังโทษปรับ สี่หมื่น บาทจำคุกไม่เกิน สอง ปี
การทารุณด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็ประเภทที่ไม่ตั้งใจยกตัวอย่างเช่นการส่งสัตว์ทางไปรษณีย์ ไม่ว่าจะการทรมาน ด้านไหนก็ตามนะครับ ร่างพ